รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน ASA ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้า เพื่อคนรุ่นใหม่ หัวใจเกษตรทุกคนเลยนะจ๊ะ พบกันเช่นเคยทางททบ 5 HD แห่งนี้กับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดในสามโลกเช่นเคย <laughs> หลงตัวเองตลอดเวลาเราเลยเนี่ย <laughs> เจอหน้าคนหล่อแบบนี้แน่นอนจะพาไปตื่นเต้นตื่นเต้นกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เข้มมณฑลสุดหล่อจะพาทุกคนเดินทางไปที่จังหวัดชัยนาทอีกหนึ่งรอบเพราะว่าที่นี่มีโครงการที่น่าสนใจนั่นก็คือโคกหนองนานะครับซึ่งตอนนี้กรมการพัฒนาชุมชนร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมจับมือกันและก็ร่วมถึงหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับไปช่วยเหลือชาวบ้านให้ความรู้เรื่องของการทำการเกษตรอย่างไรให้มีรายได้ที่ยั่งยืน <laughs> ฟังแบบนี้แล้วน่าตื่นเต้นงั้นเข้มมณฑลสุดหล่อจะพาทุกคนเปิดวาร์ปไปที่จังหวัดชัยนาทไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า
สำหรับการเดินทางมาร่วมกิจกรรมที่ศูนย์การเรียนรู้ตามรอยพ่อหลวงที่อำเภอ สัพยา จังหวัดชัยนาทในวันนี้มีโอกาสได้มาลงนามความร่วมมือกับ 3 หน่วยงานหลักนะครับ ก็จะประกอบด้วยพัฒนาชุมชนจังหวัดนะฮะหรือกรมการพัฒนาชุมชน มูลนิธิรักดินรักน้ำ นะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม นะครับในการที่จะมาบูรณาการความร่วมมือที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับ ในเรื่องของโครงการโคกหนองนานะครับ แล้วก็การดำเนินการตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับทั้งนี้ก็เป็นไปตามภารกิจของมหาวิทยาลัยนะฮะซึ่งคือภารกิจที่เป็นไปตามพระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ทรงต้องการให้มหาวิทยาลัยราชภัฏนั้นเป็นมหาวิทยาลัย เชิงพื้นที่เป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นที่พึ่งของท้องถิ่นและชุมชน การมาวันนี้นะก็ถือเป็นการดำเนินการตามพันธกิจของมหาวิทยาลัยในการที่จะมาดูแลท้องถิ่นและประชาชน โดยที่เรามาที่นี่เนื่องจากว่า มหาวิทยาลัยทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยเรามีการแบ่งพื้นที่กันดูแล นะในแต่ละจังหวัดนะฮะด้วยความที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะฮะมีแคมปัสหลักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งก็มีพื้นที่รอบๆมหาวิทยาลัยดูแลอยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของที่ชัยนาทเนี่ยทำไมถึงมาดูแลที่ชัยนาทก็เนื่องจากว่าเรามีศูนย์การศึกษาอยู่ที่ชัยนาทด้วย ดังนั้นเราก็เลย ต้องมาดูแลพื้นที่ต่างๆในจังหวัดชัยนาทโดยที่แบ่งพื้นที่ในการรับผิดชอบ นะกันตามคณะต่างๆนะฮะก็จะดูแลกันอาจารย์คณะนั้นดูแลจังหวัดนี้นะก็แบ่งพื้นที่กันครับ กิจกรรมหลักๆวันนี้เลยที่มาวันนี้ก็คือหนึ่งก็คือลงนามความร่วมมือกับ 3 องค์กรนะฮะซึ่งก็ ถือว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะครับซึ่งได้ให้เกียรติกับงานท่าน รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับท่านก็ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะแล้วก็ร่วมเสวนากับเราอีกท่านหนึ่งที่ขอกล่าวถึงนะครับที่ท่านได้กรุณามาให้ความรู้มาร่วมเสวนากับเราก็คือได้รับความเมตตาจาก พระอาจารย์สังคมธนปัญโย นะครับประธาน ศูนย์การเรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง นะครับก็ต้องขอกราบนมัสการขอบคุณพระคุณท่านเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้ครับ
ที่กรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ต้องมาเกี่ยวข้องกับโครงการโคกหนองนาโมเดลก็สืบเนื่องจากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับรับผิดชอบเกี่ยวกับกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชน รวมทั้งการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพื่อสร้าง ความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากและก็ ความมั่นคงให้กับ ชุมชนซึ่งในส่วนนี้นะครับ เรามองว่า โครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะครับเป็นแนวทางหนึ่งเป็นการประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับมาสู่การปฏิบัติจริงซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ เรามองว่าคือทางรอดของประเทศไทย
วันนี้ก็ได้มาร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะคะและได้ทำงานทำ MOU ร่วมกันด้วยนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้มามีส่วนร่วมสำหรับจังหวัดชัยนาทนะคะ จังหวัดชัยนาทก็มีโคกหนองนาเยอะพอสมควรนะคะ ซึ่งงานของมูลนิธิรักดินรักน้ำหรือ Earth Save Foundation ก็เป็น1ใน7ภาคี ของกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งมาต่อยอดนะคะ เรื่องมาตรฐาน เรื่องการแปรรูปและเรื่อง ตลาด ซึ่งเป็นองค์ความรู้ค่ะ ที่จะมาต่อยอดนะคะ
การจัดงานในวันนี้นะคะ เราเป็นการจัดงานรวมพลคนโคกหนองนาพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาทนะคะ ซึ่งก็ได้มีการบูรณาการการทำงานกันในหลายภาคส่วนนะคะ ซึ่งกิจกรรมหนึ่งในวันนี้ของเราก็คือเรื่องของการ MOU นะคะ ที่เราทำข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU ร่วมกันระหว่าง 3 หน่วยงานนะคะ ซึ่งใน 3 หน่วยงานนี้นะคะ วันนี้เราก็ได้จับมือกันนะคะ เพื่อที่จะบูรณาการการทำงานร่วมกันนะคะ สำหรับในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาทนะคะ เราก็จะมีแปลงโคกหนองนาอยู่ทั้งหมด 280 แปลงนะคะ ซึ่งตอนนี้แปลงโคกหนองนาของเราซึ่งได้ดำเนินการมาปีนี้เป็นปีที่2นะคะ ก็มีผลผลิตออกมาได้เยอะแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาจัดงานแสดงความสำเร็จกันในวันนี้นะคะ ก็ได้มีผลงาน ผลิตผลคนโคกหนองนาออกมาได้ให้ชมสู่สายตากันในวันนี้นะคะ
หลวงพ่อมั่นใจเหลือเกินว่าการที่พวกเราทุกคนเนี่ยได้มาร่วมมือกัน โดยเฉพาะวันนี้ที่จังหวัดชัยนาทได้เห็นความสวยงามอลังการคือด้านที่ว่าทุกคนได้นำผลผลิตความสำเร็จที่ทำโคกหนองนาเพียงแค่ปีกว่าๆนี่เอง มาจัดนิทรรศการให้เห็นหลวงพ่อในฐานะที่เป็นหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดเนี่ยมุ่งมั่นเหลือเกินว่าทำอย่างไรพวกเรา ชาวโคกหนองนาทั่วประเทศ ซึ่งผู้มีบุญคุณผู้ที่สืบสานรักษาและต่อยอด พวกเราทุกคนก็ต้องรู้ว่าคือใคร พระองค์ท่านมุ่งมั่นอยากจะเห็นแผ่นดินไทยของเราเนี่ยเป็น civilization เป็นชาวศิวิไล นะครับ ดังนั้นโคกหนองนาไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตามลูกครับ จังหวัดไหนก็ตามในประเทศนี้ที่เริ่มจากการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนทุกเครือข่ายเลย ดังนั้นมาเห็นวันนี้แล้วในฐานะที่หลวงพ่อดร.สังคมเนี่ยเป็นผู้ร่วมให้กำเนิดโคกหนองนา และวันนี้หลักฐานแห่งความสำเร็จ ดังนั้นอนาคตอันใกล้เนี่ยทั่วโลกจะหันกลับมาดูประเทศเล็กๆ ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรา และโดยเฉพาะที่จังหวัดชัยนาทหลวงพ่อได้รับการนิมนต์จากมหาวิทยาลัยจันทร์เกษมนะครับได้นิมนต์หลวงพ่อมาเป็นที่ปรึกษา ดร.ทิตาภาก็พาหลวงพ่อลงพื้นที่ แล้วก็ไปให้แนวคิดส่งเสริมให้ทำโคกหนองนาอย่างถูกวิธีนะครับดังนั้นการที่หลวงพ่อได้เข้ามามีส่วนในจังหวัดชัยนาทครั้งนี้เนี่ยก็เริ่มจากที่บ้านเนินขามหลวงพ่อก็เลยเป็นที่ปรึกษาและร่วมกันทำมาตลอดครับจนกระทั่งเห็นผล เกิดความสำเร็จดังที่พวกเราทุกคนเห็นผลผลิตของชาวเนินขามอยู่ทุกวันนี้ครับ
กระบวนการวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับที่ท่านด้วยร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้ามือด้วย สิ่งที่เรามุ่งหวังเกิดขึ้นก็คือว่าไม่สามารถมีหน่วยใดทำงานได้สำเร็จโดยลำพัง ทุกภารกิจเนี่ยต้องมีการผนึกกำลังเป็นเครือข่ายร่วมมือกัน แล้วก็แต่ละคนก็มีทักษะความชำนาญงาน ซึ่งไม่เหมือนกัน เราก็มาแลกวิชากันนะครับเป็นการกระบวนการที่เรียกว่าบริหารจัดการองค์ความรู้ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะถ่ายทอดไปสู่มวลชนระดับล่าง ที่เรียกว่า คนชั้นระดับรากหญ้าซึ่งวันนี้ก็ชมรมโคกหนองนานะครับก็มาเยอะพี่น้องเหล่านี้ก็จะนำเอาความรู้เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ให้กับตนเอง แล้วก็เผยแพร่ต่อไปในเครือข่าย ก็มั่นใจว่างานวันนี้นะครับจะเป็นจุดประกายและแรงบันดาลใจที่ดีให้กับผู้ที่มาร่วมงาน รวมทั้งคนที่รับฟังข่าวสารหรือก็รับการพูดต่อ เพื่อจะปรับเปลี่ยนกรอบแนวคิด ในการพัฒนาคุณภาพของชีวิตตัวเอง
ประโยชน์ที่ได้รับในวันนี้คือในส่วนของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คิดว่าเราได้ทำตามพันธกิจของเรานะครับแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับ ประชาชน นะครับที่เข้าร่วมโครงการโคกหนองนานะซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะของในหลวงรัชกาลที่9นะซึ่งหลักเศรษฐกิจพอเพียงนั้นคือต้องการที่จะสร้างความมั่นคง แล้วก็ยั่งยืนให้กับชีวิตของประชาชน นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่หมายถึงว่าประชาชนนั้นจะต้องอยู่ได้ตนเองพึ่งพาตนเองได้อะไรได้นะครับอาจจะไม่ชีวิตที่หวือหวาอะไรก็แล้วแต่เป็นชีวิตที่มั่นคง อันนี้ก็จะเป็นไปตามพระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่9
งานของมูลนิธิ Earth Safe คือให้ความรู้เรื่อง มาตรฐานเรื่องของการแปรรูป มาตรฐาน Earth Safe เนี่ยเราใช้คำว่า Earth Safe แทนคำว่า Organic ภาษาไทยเราใช้คำว่าอินทรีย์วิถีไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะไม่ต้องมีเราแค่หยุดใช้เคมีทุกชนิด นะคะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้พืชตัดต่อพันธุกรรม แล้วก็เดินตามทฤษฎีบันได9ขั้น ของศาสตร์พระราชาแค่นี้เองค่ะ ไม่ต้องมีแนวกันชน ไม่ต้องมีบ่อกักเก็บ ไม่ต้องเก็บที่ไว้ 2-3 ปี ไม่ต้องมีที่เป็นเอกสารสิทธิ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เกษตรกร เราต้องเดินตามศาสตร์พระราชาเท่านั้นที่เป็นทางรอดของเราและเป็นของทางรอดของโลกด้วยค่ะ เรื่องการตลาดนั่นก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่เราต้องให้ความรู้ค่ะ ถึงแม้ว่าพี่ไก่จะเป็นเจ้าของท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็จริง แต่ว่าพี่ไก่ไม่ได้เอามารับซื้อเกษตรกร พี่ไก่จะให้องค์ความรู้เรื่องการเข้าตลาด ที่โปร่งใสเป็นธรรมอย่างไรโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ ตลาดเรามีศักยภาพอยู่แล้ว เราต้องมาช่วยเกษตรกร ปลูกอะไรกินอย่างไร มีผลผลิตผักพื้นบ้านอย่างไร เราก็ต้องปลูกอย่างนั้นนะคะ เหลือค่อยเอาไปขายนะคะ
อยากจะฝากถึงท่านผู้บริโภคนะคะว่าผลผลิตโคกหนองนาของเรานะคะเป็นผลผลิตที่เรียกว่าปลอดสารพิษเลยนะคะเราไม่มีสารพิษเจือปนใดๆทั้งสิ้นนะคะซึ่งก็ได้ทางมูลนิธิรักดินรักน้ำก็ช่วยมาสนับสนุนมาดูแล้วนะคะแล้วก็ต่อไปเราก็จะมีมาตรฐาน EarthSafe ซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานการันตีรับรองแน่เลยว่าผลิตภัณฑ์ของโคกหนองนาของเรานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษนะคะไร้สารพิษแน่นอนก็อยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้มาซื้อหานะคะอุดหนุนสินค้าของผลิตภัณฑ์ของคนโคกหนองนานะคะของจังหวัดชัยนาทรับรองว่าผลิตภัณฑ์ของเราปลอดสารพิษทุกชิ้นทุกผลิตภัณฑ์ค่ะ
ก็อยากจะฝากกับทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้ชมนะก็ต้องบอกว่า บางทีสิ่งที่เป็นความทันสมัยเนี่ยข้อดีมี แต่บางสิ่งบางอย่างที่เป็นภัยเป็นผลร้ายก็มี นะถ้าผมจะเปรียบเทียบหรือยกตัวอย่างกับเรื่องของการเกษตรกรรมหรือวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเนี่ยก็จะเห็นว่าบางทีถ้าหากว่าเราไปใช้เทคโนโลยีหรือใช้ความทันสมัยมากเนี่ยมันจะมีสิ่งที่มันเป็นพิษเป็นภัยมากับสิ่งที่เป็นความทันสมัยอย่างเช่น สมัยก่อนเราทำไร่ทำนากันเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเราใช้ปุ๋ยธรรมชาติในธรรมชาติเนี่ยมันก็จะไม่ทำร้ายกันเองนะในน้ำมีปลาในนามีข้าวเราเคยได้ยินได้ฟังแต่ปัจจุบันนี้ในนาเนี่ย ไม่มีปลาแล้ว นะไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยเพราะว่าชาวนาส่วนใหญ่ซึ่งไม่ใช่ที่นี่ทำนาโดยใช้ปุ๋ย นะฮะเพราะฉะนั้นปุ๋ยก็จะทำลายชีวิตสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะครับหรือความทันสมัยบางอย่างแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ นะครับเรื่องของเทคโนโลยีถ้าเราใช้กันมากมันก็มีข้อดีนะให้ความรวดเร็วความทันสมัยแต่ในขณะเดียวกันมันก็มี ผลร้ายมีพิษร้ายเหมือนกันนะฮะไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งต่างที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลเนี่ยก็แล้วแต่นะมันดีนะมันทันสมัยแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความอะไรที่ไม่เหมาะสมมาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องเลือกใช้ นะให้เหมาะสมแล้วก็คงจะต้องมีสตินะครับ
ผู้บริโภคก็ช่วยกันบริโภคอาหารที่ไม่มีเคมี เราก็สามารถช่วยตัวเองได้ในบ้านเราก็ปลูกผักกินเองได้หมดค่ะ เรามาช่วยกันสนับสนุนเกษตรกรที่ไม่ใช้เคมีกันเถอะค่ะมันจะดีต่อสุขภาพของทุกๆคนนะคะและของโลกด้วย ตอนนี้ประเทศไทยเป็นขุมทองของโลก นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นวิกฤตเป็นโอกาสของเรานะคะ เราต้องรีบปลูกพืชอาหารที่ไม่มีเคมีเลยนะคะ ค่ะ
วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญ ขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่ได้มาร่วมกัน ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ พี่น้องชาวโคกหนองนาทุกท่านทุกคน ผู้ที่มีส่วนร่วมทำให้เกิดโคกหนองนาอารยะเกษตรในครั้งนี้ หรือที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรา ได้ใช้และได้นำไปสืบสานรักษาและต่อยอดจนกลายมาเป็นโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ขอเจริญพร
โอ้โห ว้าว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 เรียกว่าเป็นภาพความน่าประทับใจอีหลีอีหล่อเพราะว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่างคนเมือง จับมือกับชาวบ้านเกษตรกรจริงๆ ลงไปดำนากันอุ๊ยกันหนึ่งกันหนึ่งสนุกสนานนะฮะงานนี้ต้องขอขอบคุณอย่างสูงเลยนะฮะสำหรับกรมการพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเอิร์ธเซฟหรือว่ามูลนิธิรักดินรักน้ำอย่างสูงที่เข้ามาร่วมมือร่วมใจกันทำโครงการดีๆแบบนี้ และหวังว่าครั้งต่อไปเราจะได้เจอกับภาพบรรยากาศของความน่าอิ่มเอมเปรมปรีแบบนี้กันอีกนะจ๊ะ <laughs> วันนี้เข้มทนลาไปก่อนแล้ว คราวหน้าจะไปที่ไหนติดตามกันให้ได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย